นี้นะคะแน่นอนเลยศิลปินยังคงมีอีกค่ะที่จะให้เพื่อนได้สนุกสนานกันต่อนะคะ ไหนใครติดตามในเรื่องของการประกวด AF บ้าง แข่งขัน AF เนาะอยากเข้าไปแข่งบ้างไหมคะ อยากนะคะถ้าอยากก็ต้องนะแต่ว่าตอนนี้ค่ะเราจะไม่พูดถึงเรื่องของการแข่งขัน AF แต่ว่าเรามีศิลปินค่ะจาก True Fantasia เมื่อกี้เจอกันไปแล้ว นิดหน่อยนิดหน่อยนะคะพอแต่แบบว่าอยากจะให้ นะเป็นการอุ่นเครื่องกันนิดนึงแต่เดี๋ยวออกมาตรงนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับเสียงเพลงกับซิงเกิลที่บอกว่าติดปากติดหูนะคะยังไงก็เข้าไปนะคะดูรายละเอียดหรือว่าเข้าไปดาวน์โหลดเพลงพวกนี้ได้เหมือนกันนะคะที่ True Music นั่นเองค่ะวันนี้นะคะจากฝั่งของ True Fantasia ค่ะมากันถึง2ท่านด้วยกันนะคะโอ้โหแล้วก็นะหนุ่มหล่อทั้งสองเลยทีเดียววันนี้สาวๆได้กรี๊ดกันจนคอแตกความมันนะคะกระจุยกระจายกันในทั่วหอแห่งนี้เลยก็ว่าได้ ค่ะ ใครสวยคะ ไหว้อย่างไทยค่ะงามอย่างไทยนะคะเหมือนกับประกวดเลยขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะเอาละ เอาเป็นว่านะคะถ้าหากว่า นะคะเรา กวนเพื่อนของเราที่มาดูฟรีกันยกกวนวันนี้พร้อมแล้วก็พบกับ True Fantasia นะคะเริ่มต้นกันที่ต้นและต่อด้วยตุ้ยค่ะ